เรามาถึงแล้วนะครับ เซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยา โอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับ โรงแรมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะ อ่าปีก้าลูกเดี๋ยวพาเข้าไปเช็คอินด้านในกันดีกว่านะ โอ้โห ด้านในนะครับ ด้านในแบบว่าใหญ่โตอลังการมาก อ่า เดี๋ยวตามปีก้าไปเช็คอินกันก่อนนะครับ นี่เคาน์เตอร์เช็คอินของเช็คอินของโรงแรมด้านใน สวยงามใหญ่โตทีเดียว อ่า น้องปรินก็พร้อมที่จะซ่าแล้วนะ ปริน เดี๋ยวเตรียมไปซ่าข้างบนห้องแล้วใช่ไหมครับ อ่าปรินอ่ามามาตอนนี้เราเช็คอินกันเรียบร้อยหรือยัง
ใช่แล้วเช็คอินเรียบร้อย
อ่า ต่อไปเราจะไปทำอะไรอันนี้
ไปเอากระเป๋าแล้วก็ขึ้นห้องกัน
อ้าว โอเค ไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปดูห้องเรานะ
ใช่
โอเค ไปปีก้าพร้อมแล้วนะ
พร้อมไหมครับ
โอเค โอ้โห พาพาไปดูห้องปีก้าดีกว่าป้า อ่า เรากำลังขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องกันแล้ว อ่าถึงแล้วป้าปีก้าไปลูก อ่าไปดูห้องเรากันดีกว่านะ มาถึงห้องของเราแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน อ่า นี่ <laughs> เปิดมาเจอปีก้ากับมาม่าแล้วก็น้องปรินเลย อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องเราก่อนนะปีก้ามาดูห้องแรกกันนี่ห้องอะไรเนี่ย ตรงนี้มีห้องอะไรเนี่ย
ห้องอะไรครับ ห้องอะไรไปดูสินี่นี่ห้องอันนี้
ไหนเนี่ยปีก้าพามาดูซิตรงนี้ลูกปีก้า อันนี้ห้องอะไรครับ ไหนลองเปิดเข้าไปดูซิ อ่าปีก้าเปิดเข้าไป
ห้องอะไรครับ
อ๋อ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ อ่า ไว้ไว้นั่งตรงนี้กัน ขยับเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้ก็จะมีราวตากผ้านะ
ป๊าป๊าเราก็มีอะไรดี
นี่ชั้นใส่เสื้อผ้า มีตู้เซฟ เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยพี่ก้า มีตัวอะไรฮะเขาเรียกอะไรตัวอะไร
เก๊กา
โอ้โหจิ๊กโก้อะเนี่ย
เก๊กา
อ่าพาเข้าไปอีกพาเข้าไปด้านในพี่ก้า
อ่ามีห้องอะไรอีก
อ่าพอเข้ามาข้างในก็ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะ อันนี้โอ้โห มินิบาร์ของเราหรือเปล่าเนี่ยเปิดออกมา อ๋ออันนี้อันนี้เป็นที่วางแก้วระวังมือลูก
ก็จะไป
อ่า นี่มี
จะไปเขาไป
กระติกน้ำร้อนนะ จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นมินิบาร์ของเรานะหมามานะ
ใช่
ใช่ไหมอ่า เปิดมาข้างล่าง เจอ ตู้เย็น ตู้เย็นเล็ก อ่า แต่ยังไม่มีอะไรมาใส่ให้นะ เดี๋ยวเราไปซื้อมาใส่ก็ได้อันนี้ โอเค อ๋อ นี่พวกชากาแฟอยู่ตรงนี้ นี่มันเปิดได้ นี่มันเปิดขึ้นได้เลย มาแล้วนี่อะไรเนี่ย ฝั่งนี้
มาดูฝั่งนี้ก่อนครับพี่แก้วครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำถูกไหม
ใช่
เออ สวยงามอะ ห้องอาบน้ำนี่แบบน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นี่ที่อาบน้ำของเราตรงนี้ โอเค นี่นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของเราคนนี้ อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นทีวี ห้องใหญ่นะมามานะ ห้องกว้างเหมือนกัน
อันนี้มันเป็นเตียงเตียง double
อันนี้เป็นแบบ อ๋อ ห้องสำหรับ เอ่อ twin bed นะ เป็นแบบ twin bed แล้วก็ระวังน้องปริน
แต่เป็นเตียง double ด้วย
<laughs> น้องปริน น้องปรินจะคลานออกมา แล้วนี่มี baby cot ให้น้องปรินด้วย ปีก้าลงไปแล้ว โอเค อามามาอุ้มน้องปรินไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน
ไปแล้วพี่ก้า
ด้านนอกเปิดมาก็จะมีเก้าอี้นะครับ ไปนั่งเล่น นี่ ปีก้ามองอะไรอยู่ไหนลูก โอ้โห มองไปข้างล่าง โอ้โห สวนน้ำ สวนน้ำใหญ่มาก โอ้โห สวนน้ำของที่นี่ นั่นนะครับ หาดทะเล
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้โห นี่เรามาถึงช่วงเย็นแล้วนะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงพระอาทิตย์ก็จะตกแล้ว โอ้ นี่จากหลังห้องเรานะครับ นี่มองลงไปนี่ โอ้โห สวนน้ำใหญ่มาก เดี๋ยวพาปีก้าลงไปเล่น นี่นะครับ โอ้โห กว้างมากนะครับ โรงแรมเซ็นทารานี่ ว้าว โอ้โห ดูวิวครับ วิวด้านนอก อ่ะมามาแล้วก็สระว่ายน้ำที่นี่เขามีเวลาเปิดปิดด้วยนะ
ใช่
มีเวลาอะไรกันบ้างอ่ะ
เขาจะแยกเป็นถ้าเป็นสระว่ายน้ำใหญ่ก็จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสองทุ่มแล้วเขาก็จะมีส่วนโซนของสวนน้ำใช่
อืม เออ water park ใช่ป่ะ
water park เขาก็จะเปิดเก้าโมงถึงหกโมงเย็น
อ่า ถึงหกโมงเย็น โอเค ใครจะลงไปเล่นก็กะเวลากันดีๆนะ
ใช่
อ่า โอเค ปีก้าครับ เดี๋ยวเราไปหาวาวากันดีกว่านะลูกนะกับพ่อกิฟนะ ไปพาไปดูซิ อ่า ลองเปิดประตูนี้ก่อน อ่า วันนี้ปีก้าก็มีเพื่อนมาด้วยนะครับ ก็คือวาวานะครับ นี่อยู่ห้องข้างๆเราเลย ก็เป็นห้อง connecting room นะครับของเรา อ่ะเคาะก่อนลูก เคาะประตูก่อน อ่า ก็ก็ก็ อ่าปีก้าไปไปหาวาวาเร็วนี่ เปิดมา ก็เจอกับพ่อกิฟต์นะครับ แล้วก็วาวา โอ้โห วันนี้เราได้มาเที่ยวกับวาวาจนได้ นี่นาดาวนาดาวแต่งหน้าอยู่ วาวา โอ้โหวาวาคึกเลยวาวาไปเล่นน้ำมายังลูก ไปเล่นน้ำมายังคะ โอ้โหคึกเลยวาวาคึกเลย นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นห้อง connecting connecting room อีกห้องหนึ่งนะ นี่อยู่ติดกับเราเลยก็สามารถเปิดมาหากันได้นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวกับพ่อกิฟด้วย
อันนี้เป็นทะเลใช่ไหม
อืมใช่ครับ
เออ
นี่ไงเล่นกับพี่เขาสิลูก
นี่ครับวิวข้างหลังเหมือนกันนะครับ มองไปเห็นทะเลเหมือนกันห้องนี้ อ่า นี่ว่า แล้วเดี๋ยว ตอนเย็นเราไปกินข้าวกันเนาะเราไปกินข้าวกันตอนเย็น
ใช่ใช่
สวัสดีครับ นี่ก็วันที่สองของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปกินข้าวกันนะ ไปดูว่าอาหารเช้ามีอะไรให้ทานกันบ้างนะครับ กินข้าวเสร็จเราจะทำอะไรกันปีก้า
เล่นสระน้ำ
อ่าโอเคกิน
จะไปเล่นสระน้ำ
อ่า กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะ นี่ชุดพร้อมแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็รอต่อคิวที่จะเข้าไปห้องอาหารกันอยู่นะครับ คนเยอะมากเลยเช้านี้ นี่น้องปรินชุดน้องปรินนะ นี่นะครับ ภายในห้องอาหารของเราวันนี้คนเยอะหน่อยนะ มีคนเยอะมาก ภายในห้องอาหารของเราก็จะมี โอ้มีหลายโซนเลยนะครับ มีหลายห้องเลยแบ่งเป็นหลายๆห้องกัน อันนี้โซนขนมปังนะ นี่พวกขนมปังก็เยอะเลย ครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีขนมจีนด้วยนะ นี่ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เป็นขนมจีนแกงเขียวหวานนะ นี่ว้าว นี่โซนด้านนอกก็มีด้วยนะครับ นี่ อ๋อ ตอนนี้เป็นทอดปลาท่องโกกัน โอ้โห นี่ทำแป้งกัน ใหม่ๆเลย อ่า ด้านนี้เป็นพวกไข่ดาวนะ อ่า กิฟสั่งอะไรกินอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว อ่า ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับนี่ ว้าว นูเดิล มีชาด้วยนะนี่ ใครมาสั่งชาไทยตรงนี้ก็ได้ โอ้โห แล้วห้องอาหารที่นี่กว้างมากเลย นี่นะครับเป็นอีกโซนหนึ่งของห้องอาหารด้านนอกนะครับ
A few minutes later.
เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปเล่นน้ำกันแล้วนะกินข้าวเช้ากันเสร็จแล้ว นี่ชุดปีก้า กับชุดวาวาพร้อมแล้วนี
เอาว่าหันม่องกล้องเลย
บ๊ายบายโอ้โหนี่ชุดพร้อมเลยบ๊ายบายไปลูกไปเล่นน้ำกัน นี่นะครับ ภายในสวนน้ำของที่นี่ ว้าว นี่มีสไลเดอร์ด้วยโอ้โห นี่เราเดินมาเจอสไลเดอร์แล้ว สวนน้ำใหญ่มากนะครับที่นี่ ที่มองขึ้นไปเนี่ยเป็นโรงแรมข้างบนห้องพักเรา ด้านนี้ก็มีนะโอ้โห สวนน้ำใหญ่มากนะครับ โอ้จะเล่นกันทั่วไหมนี่ เดี๋ยวเราจะเดินแล้วก็ให้ดูบรรยากาศภายในของสวนน้ำ ตัวสไลเดอร์นี่มีหลายจุดมากนะครับนี่มีสไลเดอร์ของเด็กด้วยนะ ของเด็กก็ไม่สูงมากสไลเดอร์แบบไม่สูงมากนี่ ของผู้ใหญ่ก็มีอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ถ้าใครลืมเอาผ้าเช็ดตัวลงมานะครับนี่เขาจะมี การ์ดแบบนี้นี่ให้มาแลกผ้าเช็ดตัวนะ ตรงนี้ก็จำลองแบบเป็นแบบริมหาดอะทำแบบเป็นริมหาดเป็นทรายนะเป็นพื้นทราย ฝั่งด้านหลังนะครับฝั่งด้านหลังก็จะเป็นชายหาดแล้วนะ อ่าเป็นชายหาดแล้วก็เป็นทะเลออกไป นี่นะครับด้านหลังนะ ริมทะเลเลย แบบริมทะเลเลยว้าว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูปีก้าเล่นน้ำกันดีกว่า อ่าเจวาลงมาแล้วโอ้โห ตอนนี้เดี๋ยววาวาจะลงไปสไลเดอร์ก่อนนะ โอเคนี่ปีก้าดูวาวาสไลเดอร์นะ นี่พ่อกิฟมารับวาวา นี่เดี๋ยววาวาจะสไลด์ลงมาแล้ว โว้ มาปีก้ามาปีก้ามา
หนาวหนาว อ่ะรับพี่ก้าก่อน
อ่า ปีก้าสไลด์ลงมาได้เลยป๊าป๊าอยู่นี่ เนี่ยปีก้าสไลด์ลงมาได้นะป๊ารอไปอยู่มามามาเอาเดี๋ยวเร็วๆแป๊บเดียวเอาไม่เอาเลย ปีก้า
พี่ก้าพี่ก้าไม่
ปีก้ากลัวสไลเดอร์เลยครับตอนนี้
น้ำไม่เย็นจริง
ไม่ได้สไลด์ลงมาเลยอ่ะเดี๋ยวไปเล่นโซนอื่นได้นะมีหลายโซนเลยตรงนี้ ไป เราไปเล่นน้ำโซนต่อไปกันดีกว่า อ่าเรามาโซนนี้นะครับอันนี้เป็นโซนแบบเขาเรียกว่าไงโซนชายหาดนะกิฟนะ
ประมาณนั้น
แบบชายหาดแบบจำลองอ่ะจำลองแบบชายหาด ไม่ลึกลูกลงมาได้ปีก้าลงมาเลย นี่ดูพี่วานอ่ะปีก้าปีก้าจับมือป้ามา ลงมาลงมาเห็นไหมเดินได้เดินได้เก่งมากเนี่ยหมดแล้วไปแตะขอบสิเดินไปแตะขอบเอามือแตะโอ้โหเก่งมากเลย อ่า อันนี้มีอันนี้เป็นแบบโซนโซนเด็กนะ โซนเด็กกับโซนของผู้ใหญ่ติดกันนะครับโอ้โห ไปปีก้าเดี๋ยวเราไปอีกโซนหนึ่งกัน เป็นโซน น้ำวนนะ อ่าเราได้ห่วงยางอันใหญ่แล้วนี่ ไปลูกเดี๋ยวเราจะลงโซนน้ำวนกัน ว้าว เดี๋ยวเราไปล่องน้ำวนกันนะครับ พี่ก้ามองกล้องหน่อยเราลงมาแล้ว นี่ดูพ่อกิ๊ฟ โอ้โหพ่อกิฟชิลเลยตอนนี้สบายเลย พ่อกิฟชิลไหมครับ
ยอดครับผม
<laughs> เอาวาไปแล้วนู่นพี่ก้าวาวาอยู่ข้างหน้านู่น มองไปข้างหน้า ไม่จมพี่ก้าไม่จมเพราะอะไร
ถ้ามีดูที่ไปได้ไหม
เก่งมากจับแขนปาไว้อย่างนี้ตีขา
ว้า
ตีขา
ว้าว้า
สนุกมากเลยนะครับนี่ โอ้โห
ระวังระวังน้ำพุนะ
ชอบไหมพี่ก้าชอบไหม เออไปแล้ว โอ้โหดูพ่อกิฟ คนนี้มันชิวอยู่คนเดียว คนนี้ชิวอยู่คนเดียวเลยนะโอ้โห ว้าว เฮ้ยได้ยินเสียงน้ำพุแล้วน้ำตกเหรอน้ำพุน่ะน้ำตกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเจอน้ำตกแล้ว เอ๊ะอ่านี่พ่อกิฟมาช่วย พ่อกิฟมาช่วยพาปิก้าว่ายน้ำ
ไป
ว้าวนี่ไงน้ำตก ถึงน้ำตกแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกเมื่อกี้จับอยู่ไม่ต้องกลัว
อ่าด้านหน้าวาวาไปแล้วนะครับนี่เราถึงน้ำตกแล้ว
เก่งเลยเก่ง
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยไปลอดน้ำพุกันดีกว่า อ่า ก้าลอดน้ำพุแล้วพี่ก้า
หลับตาหลับตา
อ่า ลอดอุโมงค์น้ำพุกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
ไป เฮ้ยรอดแล้วลุย
โอเค อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ ถ้ำน้ำตกโอ้โห ไปไปเด้อเราไปเราไปลอดถ้ำน้ำตกได้เปล่าอ่ะ
ไม่
อ่ะไม่แล้วไม่ไม่
ไม่เหรอพี่ก้า
ไม่
อ่าโอเคครับพี่ก้า
อ่ะไม่
อ่าให้จับปลาให้จับปลาโอเคอ่ะกอดหลังไว้อ่ากอดแขนไว้ โอ้พี่ก้าไม่ลอดถ้ำน้ำตกพี่ก้ากลัวเหรอลูกฮะ
ตรงไหนวะ
นู่นนู่นเอาเดินไปดูที่สะพานกันอีกดีกว่า
จะไปสะพาน
ใช่ไปไปไปเราตรงต่อไปกัน วาวา วาวา bye bye หน่อยวาวาลูก วาวาไหวอยู่ไหมคะวาวา โอเค นี่เดินมาเดินมาตรงนี้ก็จะเจอกับสไลเดอร์ สำหรับคลิปปีก้าพาซ่าที่พัทยานะครับ ที่เซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทนะครับผม ก็จบลงแล้วนะ ปีก้าครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะปีก้าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
กดไลค์ยังไง
กดไลค์ยังไงปีก้า กดไลค์โอเค น้องบลินบ๊ายบายได้ไหมน้องบลิน
น้องปรินบ๊ายบาย
จ้าเอ๋บ๊ายบาย
บายบาย
โอเค